สวัสดีค่ะ วันที่ 30 ตุลาคมนะคะ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ร่วมทำบุญกฐินสามัคคี เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญนะคะ ของวัดหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ในวันที่ 30 จะเป็นการตั้งองค์กฐินนะคะ แล้วก็จะมีพิธีสมโภชองค์กฐิน แล้วก็ตอนเย็นก็คือมีการแสดงนะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ปีหน้าเป็นปีที่ 3 นะคะ กำหนดการนะคะ วันที่ 30 นะคะ ก็คือเป็นพิธีสมโภชองค์กฐินนะคะ แล้วก็มีการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้กำลังใจอีหล่าหลายๆ นะคะ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC และก็ที่ร่วมเฮ็ดบุญนำกันนะคะ วันที่ 31 ก็คือเป็นวันทอดกฐินนะคะ วันทอดกฐิน ในคืนวันที่ 30 เนี่ยนะคะ ที่มีพิธีสมโภชองค์กฐินเนี่ย จะตั้งอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อจ้ะ อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะคะ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ ได้มาร่วมบุญนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศนะคะ ที่บ้านหนองคู แล้วก็สำหรับบัตรหมอลำนะคะ บัตรหมอลำพี่น้องก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะ เป็นบัตรออนไลน์ บัตรแข็งออนไลน์นะคะ ก็ยังมีจำหน่ายกันอยู่นะคะ สั่งซื้อตามจำนวนเท่าใดก็สั่งนะคะ แล้วก็โอน แล้วก็แจ้งทาง สั่งจองนะคะ สั่งซื้อผ่านทางเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ ท่านก็จองแล้วก็ร่วมบุญกับลูกสาวหล่านะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ไปให้กำลังใจอีหล่าหลายๆ ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ของการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะคะ กะเอาเป็นว่าสำหรับพี่น้องที่จะร่วมเฮ็ดบุญนำกันนะคะ เพิ่นก็สิมีแยกบัญชีเนาะจ้าในการโอนนะคะ ซื้อบัตรก็จะเป็นบัญชีของทางพ่อเอกนะคะ ร่วมบุญก็จะเป็นบัญชีของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องก็แยกบัญชีกัน แล้วก็ร่วมบุญก็คือส่งสลิปนะคะ โอนแล้วก็แจ้งยอดนำเพิ่นนะคะ เฮาก็สิมีช่องทางในการจะส่งนะคะ ในส่วนของบัตรหมอลำนะคะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ บัตรแข็งออนไลน์ มีรางวัลให้ลุ้นนะคะ มีรางวัลให้ลุ้นเลยนะคะ มีรางวัลแน่นอนนะคะ แล้วก็ส่วนหน้างานก็เป็นบัตรอ่อน หน้างานก็มีรางวัลให้ลุ้นคือกันค่ะพี่น้อง ใกล้ๆ ก็ไปให้กำลังใจอีหล่าเด้อจ้า วันที่ 30 ตุลาคม สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่วัดหนองคูค่ะ กะช่องสบายสบาย Channel ส่งฮ่วมบุญพี่น้องนะคะ ไปร่วมเฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ